สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ชื่นชอบไม้ดอกอยากให้ต้นไม้ของเราออกดอกตลอดทั้งปีประกอบกับเป็นต้นไม้ที่อยู่ทั้งกึ่งร่มได้ด้วยแล้วก็เป็นพื้นที่กลางแจ้งแล้วก็ออกดอกตลอดทั้งปีเป็นต้นอื่นไปไม่ได้เลยครับนอกจากกล้วยไม้ดินเลี้ยงง่ายด้วยนะครับไปทำความรู้จักกับกล้วยไม้ดินให้มากขึ้นแล้วท่านจะหลงรักกล้วยไม้ดินเลยครับ ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าเป็นกล้วยไม้ดินนั่นแสดงว่าเขาอยู่ในวงเดียวกันกับกล้วยไม้สกุลหวายที่ผมถืออยู่นี่นี่เองแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าระหว่างกล้วยไม้ดินกับกล้วยไม้สกุลหวายหรือกล้วยไม้สกุลอื่นๆการดูแลเอาใจใส่และก็ความที่เลี้ยงง่ายไม่เอาแต่ใจก็เห็นทีว่ากล้วยไม้ดินจะกินขาดทุกกรณีเลยครับก่อนอื่นมือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้แนะนำมือเย็นมานะครับว่าอยากจะรู้จักกับกล้วยไม้ดินซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีหลากหลายสีสันมากๆคุ้นเคยกับภูมิอากาศในประเทศไทยได้เป็นอย่างดีมากๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะเขามีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบย่านบ้านเรานี่เองไล่มาตั้งแต่ย่านด้านทิศตะวันตกของอินเดียพม่าทางด้านตอนเหนือของไทยทางด้านตอนใต้ของจีนญี่ปุ่นก็มีนะครับไล่ไปจรดด้านล่างของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะชวาเกาะสุมาตราบอร์เนียวยันจรดหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วก็ไล่ไปถึงออสเตรเลียเลยครับอย่างไรก็ตามบางเอกสารก็ระบุไว้เหมือนกันนะครับว่ากล้วยไม้ดินบางสายพันธุ์ก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ในฟลอริดาแล้วก็หมู่เกาะฮาวายด้วยเช่นเดียวกันความลับการเลี้ยงง่ายของกล้วยไม้ดินก็คือตามชื่อของเขาเลยนะครับก็คือเขาเป็นต้นไม้ที่สามารถจะเติบโตได้ดีในพื้นดินก็คือปลูกลงในดินได้โดยตรงทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าเขามีหัวที่ทำหน้าที่สะสมอาหารอยู่ในส่วนของใต้ดินนั่นเองแล้วก็ส่งตัวลำต้นขึ้นมาแล้วก็แตกใบออกไปจำนวนเยอะมากๆเลยครับความพิเศษของกล้วยไม้ดินนอกจากจะเป็นต้นไม้ที่เกิดขึ้นและเติบโตได้จากพื้นดินโดยตรงแล้วก็มาจากอีกลักษณะหรือส่วนสำคัญของสันฐานดอกที่มีลักษณะจำเพาะเฉพาะตัวมากๆเลยครับจนทำให้นักพฤกษศาสตร์ตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ให้เขาว่า
Spathoglottis plicata
โดยชื่อสกุล
Spathoglottis
ก็มาจากคำในภาษากรีก2คำซึ่งจะอธิบายสันฐานของตัวดอกที่มีความแตกต่างไปจากกล้วยไม้ต่างๆได้ดีมากๆมาจากคำในภาษากรีก2คำนะครับก็คือคำว่า spathe และก็คำว่า glotta โดยมีความหมายถึงลิ้นดอกไม้หรือดอกไม้ที่ไม่มีลิ้นถ้าเป็นกล้วยไม้บางประเภทก็อาจจะมีกลีบดอกที่เป็นกลีบปากหรือ Labellum ใหญ่และก็โดดเด่นกว่ากลีบดอกอื่นๆแต่ในที่นี้กล้วยไม้ดินที่เรามีอยู่นี้ก็คือตัวกลีบปากหรือ Labellum ของเขาเป็นกลีบปากที่มีลักษณะพิเศษไม่เหมือนกับกลีบดอกอื่นๆที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือชื่อสกุลซึ่งอธิบายสันฐานสำคัญของกล้วยไม้ดินถ้าเราเห็นชื่อสกุล Spathoglottis ก็เดาไว้ก่อนเลยว่าเป็นกล้วยไม้ดินซึ่งจะมีกลีบดอกที่เป็นเราเรียกว่ากลีบปากแตกต่างหรืออาจจะมีขนาดใหญ่กว่ากลีบดอกทั่วๆไปที่อยู่ในช่อดอกเดียวกันนั่นเองสำหรับชื่อชนิดพันธุ์ plicata ก็อธิบายลักษณะสันฐานของใบครับว่ามีลักษณะพับเป็นจีบถ้าเราได้มีโอกาสสัมผัสใบของกล้วยไม้ดินเราก็จะพบว่าใบเขาถึงแม้ว่าจะค่อนข้างแข็งแล้วก็จะมีเส้นใบที่ยกร่องนูนออกมาเนี่ยนะครับถ้ามองเผินๆก็เหมือนกับว่าใบนั้นถูกพับเป็นจีบเป็นริ้วๆไม่ต่างอะไรกับสบายของสุภาพสตรีไทยในสมัยอดีตที่มีการพับเป็นจีบแบบนั้นเลยครับด้วยสันฐานใบที่มีลักษณะโคนสอบแล้วก็ใบเป็นรูปหอกยาวแบบนี้ก็ทำให้กล้วยไม้ดินค่อนข้างจะอ่อนแอกับพื้นที่ที่มีลมแรงพอสมควรเลยนะครับจะปลูกแล้วไม่สวยงามเลยเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้รับลมแรงแล้วก็ทำให้ใบพับหักแบบนี้เป็นไปได้สูงมากๆแต่ก็มีวิธีการแก้นะครับต้องตามมือเย็นไปในตอนช่วงท้ายๆเราจะได้รู้ว่าวิธีการที่จะแก้ไขไม่ให้ใบของเขาหักเสียได้ง่ายทำอย่างไรได้บ้างตอนนี้เราไปทำความรู้จักสันฐานอื่นๆต่อไปของกล้วยไม้ดินก่อนว่านอกจากจะเป็นต้นไม้ที่มีหัวอยู่ใต้ดินเก็บสะสมอาหารแล้วก็ส่งต้นขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วก็มีใบยาวๆแบบนี้แล้วการออกดอกของกล้วยไม้ดินก็มีลักษณะจำเพาะตัวมากๆครับก็คือเขาจะไม่ออกดอกอยู่บริเวณปลายยอดเหมือนกับต้นไม้อื่นๆหากแต่ว่าตัวกล้วยไม้ดินนั้นเขาออกดอกหรือแทงช่อดอกออกมาจากบริเวณด้านข้างของต้นนั้นๆตั้งแต่บริเวณคอดินขึ้นมาเลยครับแล้วก็จะส่งก้านดอกเฉพาะขึ้นมาเลยโดยที่ไม่มีส่วนของใบเลยนะครับและก้านดอกเนี้ยค่อนข้างแข็งแล้วก็ชูช่อดอกออกมาเหนือพุ่มใบด้วยเหตุนี้เองหลายๆท่านที่ชอบกล้วยไม้ดินก็จึงชอบกล้วยไม้ดินด้วยเพราะเหตุผลนี้เลยครับก็คือเมื่อปลูกกล้วยไม้ดินเป็นพุ่มเป็นกอแล้วเราก็จะเห็นพุ่มใบสีเขียวที่อยู่ด้านล่างแล้วก็จะเห็นช่อดอกที่ยกโผล่พ้นพุ่มใบออกมาก็ทำให้เห็นเป็นพื้นสีเขียวแล้วก็เป็นทุ่งของดอกนั้นมีสีสันสดใสมากๆครับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นข้อดีของกล้วยไม้ดินจากการออกดอกนะครับก็คือการออกดอกแบบเป็นช่อดอกรวมหรือเป็นช่อกระจะนั้นก็ทำให้กล้วยไม้ดินมีการออกดอกแล้วก็ทยอยบานตั้งแต่ตัวบริเวณด้านโคนแล้วก็ทยอยทิ้งทยอยร่วงของดอกไปเรื่อยๆจึงทำให้ช่อดอกที่ออกดอกมานั้นก็ทยอยร่วงหล่นไปตามการบานที่ทยอยบานด้วยเช่นกันก็จึงทำให้ตัวพุ่มไม้นั้นเห็น ดอกอยู่อย่างต่อเนื่องโดยตลอดนั่นเอง ข้อพิเศษอย่างหนึ่งของการออกดอกของกล้วยไม้ดินนะครับ เราก็จะพบว่าใน1ต้นนั้นไม่ใช่เป็นการออกดอกเพียงแค่ช่อดอกเดียวนะครับ ใน1ต้นจะสามารถให้ช่อดอกมากกว่า1ช่อดอกและนอกจากนี้แล้วเมื่อมีการออกดอกหรือช่อดอกนั้นมีการร่วงโรยไปจนหมดแล้ว ตัวต้นของกล้วยไม้ดินก็ไม่ได้ล้มหายตายไปหรือฟุบไปตามต้นไม้บางประเภทอย่างเช่นเดหลีที่ตัวต้นที่ออกดอกแล้วก็จะมีการฟุบหรือล้มหายตายไป แต่สำหรับกล้วยไม้ดินก็ยังมีอายุยืนยาวดำเนินต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็พร้อมที่จะสร้างก้านดอกหรือช่อดอกใหม่ขึ้นมาให้เราเห็น เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลี้ยงและดูแลกล้วยไม้ดินให้อุดมสมบูรณ์อยู่อย่างต่อเนื่อง เขาเองก็จะมีการทยอยออกดอกมาให้เราเห็นได้ตลอดทั้งปี บรรยายคุณลักษณะของดอกมาจนเยอะแยะมากมายก็ยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าตัวสีดอกของกล้วยไม้ดินนั้นก็ในปัจจุบันมีให้เลือกอยู่หลากหลายสีสันเลย สีที่เราเห็นบ่อยๆ ก็คือสีบานเย็น แล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นสีเหลือง สีขาว สีชมพู สีม่วง นอกจากนั้นแล้วประเภทที่เป็นสีเหลือบหรือในกลีบดอกมีมากกว่า1สีก็เริ่มทยอยออกมาให้เห็นอยู่อย่างมากเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่ามีการผสมพันธุ์หรือเป็นการปรับปรุงพันธุ์ใหม่ๆ จนทำให้เราได้กล้วยไม้ดินที่ปลูกได้ในบ้านเรา แล้วก็มีดอกหรือสีสันมากมายเลย ถ้าหลายท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะเก็บสะสมกล้วยไม้ดิน แล้วก็มือเย็นก็ว่าน่าจะทำได้นะครับ เพราะว่ามีให้เราได้สะสมหลายสีสันเลยครับ ที่สำคัญก็คือเลี้ยงง่ายจริงๆครับ นอกจากนี้แล้วท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ตัดสินใจที่จะเดินออกไปเพื่อจะไปซื้อกล้วยไม้ดินมาปลูก ควรจะมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับว่าตัวทรงพุ่มที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะมีความสูงประมาณสักเท่านี้แหละครับ 60-70 เซนแล้วก็พุ่มกว้างหรือจะแผ่ออกได้ประมาณสัก 40-50 เซนเป็นอย่างน้อย นอกจากนี้แล้วการที่เราจะปลูกกล้วยไม้ดินก็ควรจะมีพื้นที่ที่รับแสงแดดจ้าเต็มวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่ได้รับแดดจัดเต็มวันนั้นกล้วยไม้ดินชื่นชอบเอาเสียมากๆ แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็อาจจะเป็นแดดครึ่งวัน หรือจะได้รับแดดบางส่วนของวันอย่างน้อยสัก 4-6 ชั่วโมงต่อวัน แต่ถ้าหากเป็นพื้นที่ร่มมากๆ ไม่แนะนำเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ซื้อกล้วยไม้ดินที่ออกดอกแล้วมาไปวางในพื้นที่ร่มรำไรสักพักหนึ่งดอกก็จะร่วงโรยหมดแล้ว แล้วก็ใบที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะมีสีเขียวพยายามจะสร้างสีเขียวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กิ่งใบลู่ลงไม่สวยงามสุขภาพไม่ดีเอาเสียมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะปลูกกล้วยไม้ดินหาพื้นที่ที่ได้รับแดดเต็มวัน ถ้าไม่ได้รับแดดเต็มวันจริงๆก็บางส่วนของวัน 4-6 ชั่วโมงนะครับท่านที่จะปลูกกล้วยไม้ดินนะครับอย่างแรกเลยที่เราควรจะต้องคำนึงถึงก็คือกล้วยไม้ดินเป็นต้นไม้ที่ปลูกได้ลงในดินโดยตรง นอกจากจะปลูกลงในกระถางแบบนี้ก็ปลูกเป็นแปลงก็สวยงาม มากๆเลยโดยดินที่ว่านั้นก็ควรจะมีคุณสมบัติหลายประการเลยครับคุณสมบัติแรกที่มือเย็นย้ำอยู่เป็นประจำเลยว่าจะต้องเป็นดินปลูกที่มีปริมาณของอินทรีย์วัตถุสูงๆนอกจากนี้แล้วก็ต้องร่วนระบายน้ำดีถ่ายเทอากาศได้ดีซึ่งวัสดุหรือส่วนผสมที่สามารถจะปรุงให้ตัวดินปลูกนั้นมีความร่วนอุดมสมบูรณ์แล้วก็ถ่ายเทอากาศได้ดีก็มาจากการใช้ดิน1ส่วนแล้วก็ใช้อินทรีย์วัตถุไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีก1ส่วนและนอกจากนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่กาบมะพร้าวสับลงไปอีกสัก1ส่วนนอกจากจะช่วยเก็บรักษาความชื้นแล้วกาบมะพร้าวก็ยังทำให้เกิดรูขนาดใหญ่ในดินทำให้มีการถ่ายเทอากาศได้ดีแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนั่นเองครับเราก็สามารถจะปรุงดินปลูกลงไปในแปลงดินที่เราจะปลูกกล้วยไม้ดินได้เลยนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันและหลังจากนั้นเราก็ถอดกระถางนำกล้วยไม้ดินลงไปปลูกในแปลงนั้นหรือจะปลูกเป็นกระถางแบบนี้ก็ไม่ว่ากันแล้วก็สามารถจะใช้กระถางที่มีลักษณะทรงเตี้ยแบบนี้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าระบบรากของกล้วยไม้ดินไม่ได้ลึกมากแต่ประการใดก็ไม่จำเป็นต้องใช้กระถางใหญ่ๆหรือกระถางที่มีทรงสูงแบบนี้ใช้กระถางเตี้ยได้เลยครับสำหรับการขยายพันธุ์ก็ใช้วิธีการง่ายๆเลยนะครับก็คือการแบ่งกอ ออกแบบนี้แหละเราจะใช้มีดคมๆนะครับ ในการที่จะแบ่งหน่อหรือแบ่งกอเขาออกไป ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราก็จะพบว่าเขามีต้นอ่อนๆอยู่ตรงนี้นะครับเราก็สามารถจะแบ่งตรงนี้แหละเราก็ใช้วิธีการเบี้ยวเลยเราก็จะได้ต้นใหม่แบบนี้ ตอนนี้เราก็สามารถจะนำไปปลูกในกระถางใหม่ได้ครับเราก็ใส่ดินปลูกลงไปก่อนแบบนี้เลยนะครับเราก็ใส่กล้วยไม้ดินของเราลงไปแบบนี้ นะครับ เราก็เติมดินลงไป แบบนี้เลยครับ เรียบร้อยครับแบบนี้เลย ถึงแม้ว่ากล้วยไม้ดินจะเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดมากๆเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องทำควบคู่กันไปและรักษาให้ได้ในตลอดทั้งวันก็คือความชื้นเพราะว่ากล้วยไม้ดินเองเป็นต้นไม้ที่ชอบความชื้นพอสมควรซึ่งความชื้นนี้ก็มีโอกาสจะสูญเสียไปในระหว่างวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกในพื้นที่กลางแจ้งก็มีโอกาสสูญเสียน้ำไปเสียมากๆเลยครับด้วยเหตุนี้ถ้าหากเป็นไปได้หากท่านปลูกในพื้นที่กลางแจ้งก็ควรจะรดน้ำกล้วยไม้ดินอย่างน้อยวันละ2ครั้งแต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็แนะนำว่ารดน้ำครั้งเดียวอาจจะเป็นตอนเช้าและรดน้ำให้มากหน่อยแล้วก็หาวัสดุคลุมดินไม่ว่าจะเป็นกาบมะพร้าวสับหรือฟางข้าวหรือแม้กระทั่งจะเป็นสแฟกนัมมอสก็คลุมบริเวณผิวดินไว้ก็ทำให้รักษาความชื้นได้มากขึ้นครับนอกจากนี้แล้วเรื่องของการให้ปุ๋ยสำหรับกล้วยไม้ดินก็เริ่มตั้งแต่การที่เราใช้ปุ๋ยคอกในการที่จะโรยลงไปนะครับที่บริเวณผิวกระถางก็จะทำให้ตัวอินทรีย์วัตถุต่างๆเหล่านี้มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ค่อยๆปรับปรุงดินให้ดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนอกจากนี้ก็ยังเป็นธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชสำหรับปุ๋ย ที่เป็นปุ๋ยเคมีไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยละลายเร็วหรือปุ๋ยละลายช้าก็ใส่ได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยละลายเร็วเราก็ใส่ในปริมาณที่น้อยหน่อยแต่สำหรับถ้าเป็นปุ๋ยละลายช้าก็ใส่ในปริมาณที่มากได้โดยมีหลักคิดดังนี้ครับในระยะที่เราเห็นการเจริญเติบโตของกล้วยไม้ดินยังไม่มีต้นจำนวนมากนักก็แนะนำให้ใส่ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารหลักอย่างไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมในปริมาณที่เท่ากันเติมลงไปเพื่อกระตุ้นหรือสนับสนุนให้เขาเจริญเติบโตด้านกิ่งก้านใบให้เพิ่มมากขึ้นเสียก่อนสร้างความอุดมสมบูรณ์ของต้นเสียก่อนหลังจากนั้นเราเห็นจำนวนต้นที่เพิ่มมากขึ้นแล้วเราก็เริ่มกระทุ้งดอกของเขาได้เลยนะครับก็คือการใส่ปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสสูงๆเข้าไปอย่างเช่นปุ๋ยละลายช้าสูตร12 25 6 เติมลงไปครับ1กำมือเลยนะครับในขนาดกระถางประมาณไม่เกิน10นิ้วเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ใส่โรยลงไปก็จะทำให้ธาตุอาหารอย่างฟอสฟอรัสไปสนับสนุนการสร้างดอกให้กับต้นไม้อย่างกล้วยไม้ดินนอกจากนี้แล้วเราอาจจะใช้ปุ๋ยทางใบได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ใช้ปุ๋ยที่เป็นสูตรในการเร่งดอกฉีดพ่นในช่วงเช้าไม่เกิน9โมงนะครับถ้าหากอยากจะรู้จักปุ๋ยละลายช้าคลิกที่การ์ดตรงนี้นะครับมือเย็นทำคลิปไว้แล้วก็สามารถจะคลิกไปดูได้หรือแม้กระทั่งปุ๋ยทางใบอยากจะรู้จักว่าใช้อย่างไรมือเย็นทำคลิปไว้เช่นเดียวกันนะครับขายของเช่นเดิมนะครับคลิกที่การ์ดตรงนี้ได้เลยครับสำหรับเรื่องการดูแลรักษาประการต่อมาก็คือการตัดแต่งกิ่งนะครับกล้วยไม้ดินเป็นต้นไม้ที่มีแนวโน้มจะทิ้งใบล่างโดยแสดงอาการก็คือใบเหลืองไหม้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องไปหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรทั้งนั้นก็คือเป็นการทิ้งใบล่างดังที่ภาพที่ท่านเห็นนั่นเองวิธีการที่เราทำก็คือเราก็เข้าไปตัดแต่งกิ่งบริเวณนั้นโดยตัดเอาใบนั้นทิ้งออกเสียก็ทำให้ทรงพุ่มกลับมาสวยงามแล้วครับอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาสำหรับการปลูกกล้วยไม้ดินเหมือนกันก็คือการถูกแมลงบางชนิดโดยเฉพาะเพี้ยแป้งเป็นเพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ชอบความชื้นนั่นเองแล้วก็มีทรงพุ่มใบที่ค่อนข้างหนาแน่นจึงมีโอกาสที่เพลี้ยแป้งจะเข้าโจมตีโดยเฉพาะบริเวณหลังใบแล้วเราไม่รู้ตัวนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ไม่สูงมากนักพอเราปลูกลงดินก็ทำให้เราเห็นแต่ด้านผิวใบแต่ตัวการก็คือเพลี้ยแป้งอยู่ด้านหลังใบนะครับเมื่อเย็นเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเกี่ยวเรื่องของการจัดการเพลี้ยแป้งหากท่านเป็นหนักลองไปดูนะครับว่าเราใช้สารเคมีอะไรได้บ้างแต่ในที่นี้ที่ทุกท่านเห็นเราก็ใช้วิธีการลูบออกหรือเขี่ยออกก็ช่วยได้แล้วครับอีกปัญหาหนึ่งในการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ดินนะครับก็คือเนื่องจากว่าเป็นไม้ที่มีทรงใบยาวมีโอกาสที่จะหักพับได้ง่ายพอหักพับง่ายมันก็ไม่สวยงามแล้วนะครับซึ่งการปลูกในพื้นที่ลมแรงก็มีโอกาสจะเป็นเช่นนั้นได้มากทีเดียววิธีการแก้ไขก็ง่ายๆเลยครับในการที่เราต้องการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ดินในพื้นที่ที่มีลมแรงพอสมควรแล้วแต่ว่าไม่ใช่ลมแรงขนาดริมทะเลนะครับเป็นพื้นที่ที่มีลมแรงบางครั้งคราวก็นิยมปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ดินเป็นแปลงขนาดใหญ่ก็จะทำให้พุ่มใบที่แน่นแล้วก็สานกันนั้นลดโอกาสที่จะได้รับลมมาปะทะจนทำให้เกิดความเสียหายของใบก็มีโอกาสลดน้อยลงครับสำหรับการนำไปใช้งานก็ได้หลากหลายมากๆเลยนะครับหากบ้านของท่านมีพื้นที่สวนใหญ่โตพอสมควรแล้วก็มีพื้นที่ที่ได้รับแดดตลอดทั้งวันแนะนำว่าปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ดิน ได้เห็นดอกตลอดทั้งปีแน่นอน สวนจะมีสีสันสดใสมากๆเลยครับ นอกจากนี้แล้วหากท่านมีพื้นที่ที่เป็นลาน หรือเป็นพื้นที่อาคารที่พื้นที่เปิดโล่งได้รับแสงบางส่วนของวัน อยากสร้างความสดใสให้กับพื้นที่ตรงนั้น ก็สามารถที่จะปลูกกล้วยไม้ดินเป็นแบบกระถางไว้ วางไว้ในพื้นที่ที่ได้รับแสงบางส่วนของวันนั้น ก็จะทำให้พื้นที่ที่แข็งกระด้างนั้น ดูสดใสและอ่อนนุ่มขึ้นมาจากใบและดอกของกล้วยไม้ดินครับ ก่อนที่จะเดินออกไปซื้อกล้วยไม้ดินมาปลูกในตอนนี้ อย่าลืมว่ากล้วยไม้ดินเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในถิ่นย่านบ้านเรา จึงคุ้นเคยกับการได้รับแสงแดดแล้วก็ความชื้นพอสมควรเลยนะครับ ด้วยเหตุนี้หาพื้นที่แบบนั้นให้เขานะครับ ได้รับแดดตลอดทั้งวันรดน้ำรักษาความชื้นให้เขาอย่างเพียงพอตลอดทั้งวัน แล้วก็บำรุงต้นให้สมบูรณ์ เมื่อถึงระยะให้ดอกก็เติมปุ๋ยละลายช้าสูตร 12 25 6 เพื่อไปกระตุ้นดอกเขา แล้วก็ดูแลในการตัดแต่งกิ่งใบที่หักบ้าง หรือทิ้งใบออกไปบ้าง ก็จะสวยงามดี มีดอกให้เราเห็นตลอดทั้งปีเลยครับ ถ้าหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้ก็เชิญชวนท่านกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับ เพราะมือเย็นเป็นช่องที่ผลิตสาระดีๆ เกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆ เชิญชวนทุกท่านกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับ และถ้าจะให้ดีก็เชิญชวนท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใคร และถ้าหากญาติสนิทมิตรสหายของท่านมีพื้นที่สวนกลางแจ้ง และกำลังอยากได้ไม้ดอกที่ให้ดอกตลอดทั้งปีอยู่ในพื้นที่กลางแจ้งเหล่านั้นก็แชร์คลิปกล้วยไม้ดินให้เขาเหล่านั้นได้รับรู้ด้วยคนนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและกล้วยไม้ดินรวมไปถึงกล้วยไม้สกุลหวายขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกันในตอนต่อไปครับ